ครับไปต่อครับเพื่อนหลังจาก ขึ้นไปเที่ยววัดพระธาตุถ้ำแม่อุสุแล้ว ไปเที่ยวถ้ำต่อครับ พอลงมาจากวัด แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ กิโลกว่าไปดูถ้ำกันเพื่อน ว่าจะมีความสวยงาม ขนาดไหนนะครับ ถ้ำแม่อุสุ ก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ก็ยังไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ก็ถือโอกาสนี้ไหนๆก็มาเที่ยว วัด พระธาตุถ้ำรัตนเจดีย์ ถ้ำแม่อุสุแล้วก็ลงมาเที่ยวถ้ำต่อ ไปครับเพื่อนๆนิดเดียว มาแล้วก็ไปทั่วเลย สถานที่ที่มี จุดเด่นนะครับ ของพื้นที่นี้นะพื้นที่แห่งนี้ นะครับเพื่อนเขาหินปูนข้างหน้าเนี่ยใหญ่ๆเลย ก็ทางโค้งหน่อยเพื่อนนะก็ค่อยๆไป บ้านทีโนโคะเนี่ยครับหมู่บ้านนี้ทีโนโคะชื่อ ปากากยอนะครับ สำเนียงก็ อ่านยากนิดนึงนะ ตามเอกลักษณ์ตามสไตล์ของคนปากากยอคนกะเหรี่ยง ก็ชื่อโนโนโคโคโลโลเนี่ยครับโปโป ก็จะมี สระโอเยอะใช้สระโอมากเป็นพิเศษเลยที่ กะเหรี่ยงปากากยอนะ โลโลโคโคโบโบโทโทนะเพื่อนนะ ทำนองเนี้ยครับ โจะโจะเจ๊ะเจ๊ะ จะไม่ใช้สระอื่นนะ ใช้สระ โอ เป็นสำคัญ ครับทางไปถ้ำก็ปิดไว้หน่อย ไม่รู้มีอะไรพิเศษว่า มีกะเหรี่ยงหาของป่าหาฟืนหนาวแล้วหาฟืนต้องมีไฟด้วยครับเนี่ยหุงไฟ กันด้วยครับกะเหรี่ยง ต้อนไฟ เพื่อนเห็นหรือเปล่าไฟ ถ่ายไฟเพื่อนดูดีกว่า หาดูยากครับไฟนะ ถ่ายไฟเพื่อนดูหน่อย หาดูยากไฟ ไปดูไฟกันเพื่อน ไฟ เอาไว้ให้เด็กๆดูเด็กรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยเจอหรอกไฟ เนี่ยไฟครับไฟนะแงะแงะแงะ แงะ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 เนี่ยครับไฟเยอะเลยครับนะ ไฟ ไฟเห็นไหมครับเด็กๆครับเด็กๆเอาใจเด็กๆหน่อย เด็กๆเนี่ยกำลังสำคัญสำหรับผมเลยเนี่ย ได้เห็นไฟแล้วแงะแงะแงะ เนี่ยครับไฟเยอะเลย ไฟไปไหนไปเที่ยวถ้ำเปล่าไม่ทราบครับนะไฟนะ มุ่งหน้าไปทางถ้ำทางเดียวผมอะ ใช่เปล่าไม่รู้นะ ไฟเจ้าของไฟอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ครับเห็นไหมครับน้องๆเด็กๆนะเนี่ย ลุง ถ่ายไฟให้ดูแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้ลุงด้วยนะ เนี่ยหาดูยากนะไฟเนี่ย คนเลี้ยงไฟเจ้าของใช่ไหม มีกี่ตัว20 ตัวเหรอ ตรงนี้เรียกอะไรอ่ะบ้านอะไร
บ้าทินโคครับ
ฮะ
ทินโคครับ
ชิโนโคะเป็นภาษาอะไรภาษาไทยใหญ่กะเหรี่ยงมอญแมวเลย
กะเหรี่ยครับ
เป็นกะเหรี่ยงนะปากกายอใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เรามีโทรศัพท์ป่ะเนี่ย
มี
ใช้โทรศัพท์ป่ะ
ใช่ครับ
ดูตัวเองหน่อยเนี่ยอัดลง YouTube อ่ะกดติดตามแล้วนี่มีป่ะ มีโทรศัพท์ป่ะ เนี่ย มีป่ะ มีป่ะอ้าวไม่โทรศัพท์ขึ้นมาเดี๋ยวกดติดตามหน่อยเดี๋ยวดูตัวเองหน่อย
ไม่ใช่ครับ
เอาลง YouTube เนี่ยเดี๋ยวแอบดูตัวเองเนี่ย พี่มาเที่ยวนะ เอาเข้าไปแอป YouTube เลย
มานั้นเลย
เจอน้องเขาแล้วเนี่ยน้องเขาดูแลไฟอยู่ที่นี่เป็นใหญ่อยู่ที่นี่ เจอไหม เจอป่ะพิมพ์ แอป YouTube ตัวแดงเนี่ยนี่ พิมพ์ไปทนายพาเที่ยว พิมพ์ไปเข้าไป แล้วกดติดตามไว้ดูตัวเองไงเนี่ยดู
นี่ นี่ไม่ช้างครับ
สัญญาณไม่ดีทูมูฟดีไหม
สมมติดีครับ
นั่นใช้ทูมูฟเอากด ภาษาไทยอ่ะทนายพาเที่ยวทำได้เปล่า เอา น้องมีป่ะน่ะ
อุ้ย
นุ่นมีป่ะ
สอง
เจอยัง ฮะ เจอยังเนี่ยเดี๋ยวดูตัวเองเนี่ยถ่ายไว้เยอะเลยเนี่ย เห็นตัวเองใน YouTube เนี่ยนะ บ้านอะไรบ้านโลโค บ้านอะไร
บ้านทินโคครับ
ทีโนโคนะอยู่ที่ตำบลเลย
ครับ ตำบลแม่อุสุครับ
ตำบลแม่สุอำเภอ
ท่าสอยางครับจังหวัดตากครับ
จังหวั ดตากโอเคนะเพื่อนๆเนี่ยผมพามาถึงนี่เลยเนี่ยไปดูถ้ำกันเนี่ยนะ เดี๋ยวผมคุยกับน้องก่อนน้องมันยังงงๆอยู่ มาถึงถ้ำเลยเพื่อนเดี๋ยวไปต่อไปดูถ้ำเจอคนเลี้ยงควายกะเหรี่ยง นั้นก็อัธยาศัยดีครับกะเหรี่ยงเนี่ยใช้ได้เลย น่าคบไว้เป็นเพื่อนนะครับ กะเหรี่ยงเรานะ จะถึงถ้ำแล้วครับเพื่อนนะ ไปดูที่ถ้ำมีเลย อยู่ไหนถ้ำไปดูไหน ดูก่อน เอาถ้ำก่อน ถ้ำแม่อุสุ ถ้ำเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าเข้าไม่รู้เป็นไงนะกลัว ถ้ำ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมันมีอะไร ถ้ำ ไปครับถ้ำครับไปดูถ้ำกัน ผมแน่นอน เนี่ยครับถ้ำโอ้ร่มรื่นครับชุ่มชื้น โอ้ครับภูเขายอดสูงๆเลย เนี่ยครับสไลด์ให้ดูทั่วเลยนะยอดเขาสูงเร็วเลย นะครับไฟ เด็กๆดูไฟ นะถ่ายไฟให้เด็กดูก่อน มาดูถ้ำแล้วก็ดูไฟด้วย นั่น กี่ตัวน้องมีกี่ตัว27ตัวเยอะอยู่นะ
เลี้ยงประมาณ
ตัว เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ตัวเท่าไหร่ขายกันนะ
ถ้าขายจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวผู้ประมาณน่า จะเป็นถ้าตัวใหญ่ๆนั่นเนี่ยประมาณ5
กี่หมื่น
ประมาณ40,000 กว่าครับ
โอ้โห
ประมาณ
ตัว40,000กี่ปีวะเนี่ย
ถ้าเลี้ยงจริงๆแล้วก็เป็น4 ปี 5 ปี
4 ปี 5 ปีนะปีละหมื่นนะ พอเฉลี่ยแล้วโอ้โหเยอะเลย รวยแล้วเป็นเสียแล้วนะ ขายไฟก็ได้รถเครื่องคันนึงแล้วตัวนึงนะ เหลือด้วย เดี๋ยวไปส่งเที่ยวถ้ำหน่อยปะ
ไม่หรอกพี่ข้างในก็นานจะสูง
น้ำเยอะเหรอเอาไปดูหน่อยมาส่งหน่อยสิมาเที่ยวแล้วก็มา
ครับ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยไกด์น้ำหน่อยท้องถิ่นไปน้ำเนี่ย มันยังไงถ้ำมันเกิดมายังไงใครเป็นยังไงเนี่ย
ไปทางนี้
ไปไหน ฮะ เดินไปไม่ได้นะ
เดินไปได้ครับเพราะว่า ก็
พอดีเจอไกด์ท้องถิ่นเนี่ยน้องใจดีด้วยเนี่ย มีเมียยังน้อง
ได้ครับ
ยังไม่มีเมียเนี่ย ยังไม่มีแฟนเลยสาวๆ คนไหน ชอบ นายห้อยเนี่ยครับนายห้อยเนี่ย ขายไฟตัวก็หาเมียได้คนแล้วเนี่ยเขาสามารถหาได้หลายคนเลยขายไฟหลายตัว พาเที่ยวพอดีเลย เฮ้ยน้องใจเย็นเว้ยเฮ้ย พี่ไปยากว่ะ เนี่ยครับทางไปถ้ำ โอ้เนี่ยมาเนี่ยใครติดตามช่องผมเนี่ยไม่ผิดหวัง ดูเนี่ยพาเที่ยวดูเลย เนี่ย นะครับไอ้น้องคนเมื่อกี้ ผู้สาวท่านใดชอบก็อย่าลืมนะครับนะเรื่องสินสอดนี่ไม่ต้องห่วงเลย ได้เลยครับ พร้อมแต่งทุกเมื่อครับถ้า สาวๆชอบนะครับ ชอบหนุ่มกะเหรี่ยง ก็หนุ่มกะเหรี่ยงก็จะขายไฟแล้วก็ไปแต่งให้น้องได้เลย เนี่ยครับน้ำที่นี่โอ้โห แน่นอนครับแน่นอนนี่ ไฟใครเนี่ย ไฟใครเยอะแยะหมด ฮะ ฮะ เนี่ยไฟเล่นน้ำเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยลูกเล็กเนี่ยตัวเล็กๆไฟเล่นน้ำเนี่ยมาเล่นน้ำในถ้ำเนี่ย ดูเพื่อน ไฟเยอะเลย เนี่ยดู คนก็มาเที่ยวกันเที่ยวชอบเที่ยวถ้ำกันเนี่ยมีสาวๆมาเที่ยวหนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆมาเที่ยวเนี่ยจีบกันจู้จี้จู้จี้หน้าถ้ำเนี่ย ครับมาจากไหนน้อง โอ้มาจากแม่ละมาดเนี่ยเดี๋ยวดูตัวเองด้วยนะในลง YouTube เนี่ย <laughs> ให้ลงเปล่า <laughs> ให้ลงนะ ไม่เป็นความลับนะ <laughs> โอเคน้องเขินด้วยน้องเขิน น้องเขินเอาเป็นอย่างเงี้ยครับเนาะเพื่อน ถ้ามันเข้าไม่ได้อ่ะเนี่ยผม เฮ้ยข้างในมีอะไรน้อง น้อง
นะครับ
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ข้างในก็เป็นหินงอกหินย้อยครับที่จากธรรมชาติ
เป็น แบบปากถ้ำนี่เหรอ
เฮ้ยใช่
ฮะ
ป่าแบบนู้นหรือเปล่า
เป็นแบบปากถ้ำนี้ป่ะ
สวยกว่านี้ครับ
เข้าไปลึกไหม
ลึกประมาณ450 เมตรครับ
แล้วไปโผล่ทางนู้นเป็นอะไรอ่ะ
คนร่วมไปก่อนในคนเป็นหมู่บ้านครับ
ฮะ
เป็นหมู่บ้าน
อ๋อไปเป็นหมู่บ้านอีกทีนึง
ครับ
อ๋อเนี่ยครับเพื่อนเขาจะเป็นหินงอกหินย้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันไปประมาณ500 เมตร
450
450 เมตรแล้วก็จะไปเจอหมู่บ้าน
ครับ
หมู่บ้านอะไรน้อง
ก็ หมู่บ้านเนี่ยถ้าจะไปถึงหมู่บ้านเนี่ยประมาณถ้า เอาผ่านเรื่องนี้ไปแล้วก็ประมาณ2 กิโลก็ถึงหมู่บ้าน
แต่ถ้าไปทางนี้400 เมตรเองถึงแล้ว
ครับ
โอเคเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆอยากไปหมู่บ้านอะไรชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านอุทุท่าครับ
ฮะ
อุทุท่า
หมู่บ้านอุทุทะ
ใช่ครับ
โอ้เรียกยากกันนะ
ใกล้กับแม่น้ำเมยครับ
ฮะ
ใกล้กับชายแดนครับ
อะไร
ใกล้กับชายแดนครับ
ใกล้กับชายแดนฝั่งลาวเหรอฝั่งพม่าเหรอ
ใช่ครับ
พม่าฝั่งนู้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็เป็นพม่าก็แบ่ง
เขาเรียกเขตอะไรแฝงอะไรจังหวัดอะไร
ก็จะหวาน
จังหวัดอะไร
ไม่ละอาครับ
เขา ฮะ
ไม่ละอาครับ
แม่ละอานะเนี่ยน้องเขาเป็นคนพื้นที่เขารู้ดีเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรนะรายงานตัวหน่อยเดี๋ยวสาวๆเห็นจะได้ มาขอแต่งงานด้วยนะ
ก็เราชื่อจอบูครับ
ฮะ
จอบูครับ
พูดดังๆดิ
ไม่เอาครับ
<laughs> น้องเขินน้องเขิน น้องเขินแล้วเนี่ยครับเป็นอย่างงี้ครับเพื่อนดูครับเนี่ยนะก็ถ้ำแม่อุสุนะครับ ก็สามารถไปถ้าเกิดว่าไปทางน้ำนี่ก็ประมาณ 400-500 เมตรก็จะถึงหมู่บ้านอะไรนะลืมแล้ว
หมู่บ้านอุทุท่า
อุทุทะนะถ้าเกิดว่าไปทางถนนก็2 กิโลกว่า
ครับ
3 กิโล
ประมาณ
ใช้เวลานานหน่อย
ก็ถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ย
3 กิโล
ถ้าขึ้นไปประมาณก็เหมือนกันแหละแต่ว่า ทางนี้ก็ใกล้
หน้าแล้งเมษาแห้งไหมน้ำเนี่ย
ไม่แห้งครับ
ไม่แห้งนะก็จะอยู่ระดับเนี้ยนะอันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรเนี่ย
ครับ แม่น้ำ
แม่น้ำอะไร
อุทุโกลครับ
ฮะ
อุทุโกล
อุทุโค
อุทุโกล
อุทุโค อุทุอะไร
อุทุโกล
เฮ้ยพูดดีๆไม่เดี๋ยวเพื่อนๆเขาไม่
ก็เรียกว่า
อุทุอะไรช้าๆอุทุโกล
อุทุโกล แต่ไม่ได้เข้าใจ
เขาเรียกยากยังไงน้องเว้ย พี่เรียกไม่ถูกเลยว่ะ
ก็แม่อุสุก็
นี่ นี่ทางนั้นเลยไหมฝ่ายน้องนั้นเลยอ่ะ
ไม่ครับผมมี
อ้าว โอเคโอเคโอเคนะครับเพื่อนๆครับชอบ คลิปวิดีโอผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับนะ เนี่ยครับ ช่องผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับนะ ความรู้ความสุขประสบการณ์ใหม่ๆเกิดจากการเดินทางเนี่ยครับนะพอเดินทางมาก็เจอถ้ำเจออะไรเงี้ยก็จะได้ความรู้แล้วก็ ความสุขด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ